สรุปผลงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมทำไปทั้งหมด ห้าสิบสี่ เรื่องในปีนี้ก็ไม่เยอะอะไรมากนะ เฉลี่ยประมาณสัปดาห์ละเรื่อง ปีนี้ครับคุณเปียนัทในบรรดา
ครับ
ห้าสิบสี่ เรื่องนี้นะ เดือนมกราเนี่ยเปิดมาปีแรกของปีเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เป็นข่าวเรื่องที่เครือข่ายโดนฟ้อง
อืม
โดนทนายความของสารศาสตร์วิทยาลัยพฤกษ์ฟ้อง
ครับ
สร้างความเดือดร้อนรำคาญจากการแถลงข่าว
อืม
ศาลยกฟ้องก็เลยเอามาบอกให้รู้ว่าเอ้ยเครือข่ายกูนี่ก็ใช้ได้นะทนายเราเก่งอยู่นะเนี่ย
อืม อืม
เอ้ยยกฟ้องกันบ่อยๆเวลาโดนฟ้องนะเปิดเรื่องมาอันแรกของของปีเลยศาลยกฟ้องที่ทางเครือข่ายถูกฟ้อง
ครับ ครับ
เดือนกุมภาครับก็จะมีเรื่องของพิมพ์ริพายกล่องสุ่มที่เราไปแจ้งความจนกระทั่งตำรวจเนี่ยสามารถจับกุมคนร้ายได้เป็นหนึ่งในหลายๆอันนะที่จับได้อันต่อมานะครับในเดือนกุมภาเราก็จะมีเรื่องของการที่ไปยื่นกระทรวงยุติธรรมในกรณีที่ศาลฎีกามีคำพิพากษายกฟ้องสาวคนหนึ่งที่ถูกกระทำทางเพศแล้วเธอก็รับไม่ได้กับคำตัดสินของศาลจนกระทั่งไปคิดสั้นอย่างต่อมานะฮะก็จะมีที่สระบุรีลูกไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลจังหวัดสระบุรี
อืม อ่า ครับ
ระหว่างรอคลอดรอนานไปหน่อยเสียทั้งแม่ทั้งลูกเลยอย่างต่อมานะในเดือนกุมภาก็คือกรณีของคุณปู่ท่านหนึ่งไปร้องเรียนให้กับน้องชายที่อายุเยอะเหมือนกันกรณีการขึ้นรถโดยสารสาธารณะรถเมล์ว่าง่ายๆแล้วกระชากกระชากแล้วหัวไปฟาดหลังตรงนี้ไปฟาด
อืมอืม
เป็นอัมพฤกษ์ติดเตียงตลอดชีวิต
อืม ก็ตอนนี้เสียชีวิตแล้ว
ตอนนี้เสียชีวิตแล้ว
ฮะ
เดือนมีนานะครับก็จะมีการระดมคนไปเรื่องประกันโควิดเจอจ่ายจบไปที่คปภ.ไปกันเยอะ
ครับอืม
แต่ผลสุดท้ายมันก็สอนให้รู้ว่าประเทศนี้ผู้บริโภคนั้นมีสิทธิ์อันเพียงน้อยนิด น้อยนิดมาก
แต่ยังไงก็แพ้นายทุนอยู่วันหนึ่งค่ำ
น้อยนิดมากแล้วก็มีการไปยื่นเรื่องถึงผู้ตรวจการแผ่นดินให้สอบประเด็นของคดีคุณแตงโมนิดา
นะ ครับ
ในเดือนเมษายนนะครับก็มีความคืบหน้ากันหน่อยของกรณีของเด็กอนุบาลที่ถูกกระทำทางเพศที่อุบลศาลตัดสินให้กระทรวงศึกษาธิการจ่ายค่าเสียหายกับผู้ปกครองนะให้กระทรวงศึกษาธิการจ่ายค่าเสียหายผู้ปกครองกรณีเด็กที่อยู่ในความดูแลอยู่ในโรงเรียนถูกกระทำในเดือนเมษาก็จะมีอีกเรื่องนะฮะก็คือผู้คุมเรือนจำบางบอนเรือนจำหญิง
ครับ
เรียกรับเงินจากผู้ต้องขัง
อืม
เอามาแฉกันที่กระทรวงยุติธรรมเลย
ครับ หลังจากนั้นก็มีการแฉกัน
นอก อ่า
เยอะเลย
แฉกันเยอะเลยนอกจากนั้นเนี่ยในเดือนเมษาก็ยังมีคนมาร้องเรียนโดนหลอกไปทำงานเป็นแอดมินเว็บพนันที่แม่สอด
อืม
เราก็พาไปยื่นที่ค้ามนุษย์นะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีคนติดต่อมาเรื่อยๆนะ ว่าอยากจะหนีมาจากที่นั่นนะ
อ้าวยังติดต่อมาอีกเหรอ
มี มีมาเรื่อยๆ
แล้วไปทำไมเนี่ยไปทำไมเนี่ยมาอีกทีนะฮะเดือนพฤษภาไม่มีผลงานอะไรนะรณรงค์ไปบวชกันอยู่ตอนนั้นเดือนมิถุนาก็พาเด็กออทิสติกไปแจ้งที่กองปราบค้ามนุษย์เนื่องจากว่าไปฝากโรงเรียนเลี้ยงโรงเรียนเลี้ยงโรงเรียนประจำเลี้ยง
จับ
แล้วมันมีร่องรอยการทารุณกรรมแล้วก็มีพาไอ้ต๊อบไปยื่นอัยการสูงสุดตอนนั้นไปยื่นประเด็นไหนวะ
ขอให้สั่งไม่ยื่นฎีกา
ต๊อดเนี่ยเป็นเด็กรับรถที่วัดแห่งหนึ่งวันดีคืนดีมันมีประวัติเสพยามันไปบำบัดอยู่ในค่ายแล้วในวันเวลาเดียวกันมันมีการยิงกันตายที่ในตัวเมือง
สมุทรสงคราม แม่กลอง
สมุทรสงคราม ที่แม่กลองทีนี้ปรากฏว่าหลักฐานที่มาถึงศาลเนี่ยมันเป็นหลักฐานเมฆของตำรวจหมดเลยเรียกว่าเป็นแพะแพะยันแพะอะ
ครับ อืม
แพะยันไส้อะ
อื
ก็เลยพาไปร้องที่อัยการสูงสุดบอกให้ท่านพอเหอะชั้นต้นก็ยกอุทธรณ์ก็ยกจะฎีกาอีกเหรอ นอกจากนั้นก็มีคนมาร้องขอความเป็นธรรมเรื่องกรณีเทศบาลทิ้งขยะในจังหวัดนครสวรรค์ในเดือนกรกฎาคมก็จะมีการไปยื่นเรื่องของกองทัพบกกรณีของการผัวซ้อมเมียบางทีเป็นทหารเนี่ยไปลงอะไรกับเมียก็ไม่ถูกต้องนะบางทีเมียไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์นะไม่ใช่กระสอบทรายมีไปยื่นที่กองปราบกรณีที่ลูกในตำรวจอดีตสืบจังหวัดปทุมธานีไปถูกกระทืบนอนหมดสติไปแปดวันฟื้นกลับมาปาฏิหาริย์คดีไม่มีความคืบหน้ากองปราบก็ช่วยกันตามนครปฐมก็ช่วยกันตามจนจับได้หมดแล้วนะสาวทอมร้องเรียนในร้านเหล้าถูกกระทืบหวิดตาบอดก็มาร้องขอความเป็นธรรมเหมือนกันเพราะบางครั้งเครือข่ายเราก็ช่วยกันตามแล้วก็ประสานไปยังโรงพักท้องที่แต่สุดท้ายนะฮะก็ต้องให้ศาลตัดสินว่าค่าเสียหายเท่าไหร่หมอดูบัวนาคาหลอกแก้กรรมอันนี้ฮาหน่อย
อืม
เป็นญาติผมโดนไปสามแสนด้วยอยู่ตรงปทุมธานี
ฮะ
ปรากฏว่านอกจากญาติผมแล้วก็ยังมีคุณผู้หญิงคุณผู้ชายอีกหลายๆคนที่ตกเป็นเหยื่อหมอดูอินฟินิตี้หมอดูบัวนาคาแปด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 
ครับ อืม ครับ
ฉายาเขานะเดือนสิงหานะครับเป็นเดือนที่เริ่มเหนื่อยกันนะเพราะว่ามีการเข้าไปยื่นเรื่องถึง ดี เอส ไอ กรณี Mountain Bee ผับที่มีเป็นผับมรณะนอกจากนั้นก็ยังมีกรณีของสาวหล่อสาวทอมบอยเราเนี่ยนะบอกว่าจะไปผ่าเอาหน้าอกออกปรากฏโดนหลอกเอาเงินไปไม่ได้ผ่าเลย
อืม ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีกรณีของตำรวจลืมพ่อเอาไว้ในรถที่มอเตอร์เวย์คือพ่อเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
เอาซากรถเนี่ยที่ยังมีร่างของพ่ออยู่เนี่ย
อืม
ไปเก็บ
อืม
คนเขาก็เลยด่ากันทั้งประเทศว่าตอนเอาไปเก็บไว้อะ
ไม่เห็นหรือไงว่ามีคนอยู่ในรถนะ
หนึ่งไม่เห็นเรื่องไงสองถ้าเกิดเขายังไม่เสียทำยังไง
อืม
อย่างต่อมานักศึกษาราชภัฏสวนสุนันทามาร้องว่าจ่ายค่าเทอมครบแต่ไม่มีชื่อเรียนไม่มีชื่อจบเจ้าหน้าที่ทุจริตเอาเงินนักศึกษาไปนะอันนี้เป็นของวิทยาลัยนานาชาติอย่างต่อมาหนุ่มวิศวกรเนี่ยถูกไฟดูดที่รางของ
ครับ
บี ที เอส ไฟมันรั่วมาจากรางหนุ่มคนนี้ไปติดตั้งเข้าใจว่าเป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์หรือสายโทรศัพท์อะไรสักอย่างหนึ่งไปจับเสาตรงนั้นแล้วไฟดูดดูดมาปุ๊บเดินไม่ได้
อืม อืม
เดินไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงในเดือนเดียวกันในเดือนสิงหาอยู่ๆก็มีความคืบหน้าของ
การเลยนะ
Forest สาม ดี
อืม
ศาลชั้นต้นไม่อนุญาตให้พิงกี้สาวิกาประกันตัวในคดี Forest
ครับ
ในเดือนกันยาพ่อคุณย่ามาร้องว่าน้องเจ้าขากับน้องชายเนี่ยถูกทำร้ายให้เสียชีวิตถูกทำร้ายสาหัสนอนติดเตียงเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วก็มีการจัดกิจกรรมครบรอบหนึ่งเดือน Mountain Bee ผับมรณะมีที่คุณปิยณัฐไปยื่นที่ Forest สาม ดี กล่าวโทษกับทิงขุนณรงค์ว่าเอี่ยวกับ Forest สาม ดี ยังไงบ้างมีกรณีที่นักเรียนจังหวัดบุรีรัมย์ถูกผอ.โรงเรียนเนี่ยยึดโทรศัพท์มือถือปัจจุบันมีการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษคดียังอยู่ในชั้นโรงพักยังไม่ส่งไปชั้นอัยการก็เอามายื่นเรื่องร้องเรียนที่กระทรวงศึกษาธิการมาจากบุรีรัมย์เลยทีเดียวมีคุณปิยณัฐก็จะไปสอบปากคำที่แจ้งความคุณกระทิงไว้มีไปที่ปปงไปตามผลของ Forest สาม ดี ว่าเงินเหลือเท่าไหร่กันแน่มีการพาลูกจ้างคือเป็นเขาใช้คำว่าอะไรเดียพนักงานโรงงาน
อ่
ไปทำงานผสมผสมสารเคมี
สารเคมี
แล้วมันระเบิดพอระเบิดเสร็จแล้วไปรักษาสิบเอ็ดเดือน
ครับ
กลับมาอยู่บ้านนายจ้างไม่รับผิดชอบก็ต้องประสานหลายหน่วยงานเพื่อให้ช่วยกันไกล่เกลี่ยมีที่สภอ.ชลบุรีตามยันวันที่ตำรวจส่งอัยการเลย
อืม ครับ
วันสุดท้ายของการทำงานของผู้การชลบุรี
ชลบุรี
ก่อนเกษียณ
ครับ
อยู่กับเราเนี่ยแหละครับ
ปัจจุบันคดีอยู่ในศาลแล้วนะครับฟ้องศาลแล้ว
คดี คดีถึงศาลแล้วเดือนตุลาธนาคารออมสินประกาศขายบ้านผิดหลัง
เป็นข่าวดังเลยนะ
คือ คือบ้านหลังนี้ที่ต้องไปเข้าไปรีโนเวทอันนี้บ้านคนอื่นไม่ไม่ได้ติดธนาคารออมสินด้วย
ครับ อืม
มาเข้าหลังนี้แล้วก็รีโนเวทให้ <laughs> เจ้าของมันก็ตกใจเคนลีหลอกโอนเงินเข้าเว็บพนันอันนี้เหตุเกิดที่แถวแถวมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรพานะคุณเบียร์นั้นก็ไปในวันนั้นด้วยเมาน์เทนบียื่นกันต่อที่ปปปเอาผิดข้าราชการเจ้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ผับมรณะทั้งหมดเลยพ่อค้าสมุนไพรยิ้มนะโดนเอาปืนอาวุธสงครามจ่อหัวนะเป็นเรื่องใหญ่โตมากอ๋อสุดท้ายเป็นเรื่องขัดผลประโยชน์ของใบยิ้มกันในพื้นที่นี่เองอันต่อมาทหารบกสามร้อยนายมาร้องเรียนว่าถูกเจ้าหน้าที่ของราชภัฏสวนสุนันท์โกงค่าเทอมทำให้พ้นสภาพนักศึกษาโอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่นะ
อืม ครับ
วันนั้นทหารมานั่งอยู่เนี่ยเต็มเลยท่านผู้น้อยนะครับกองปราบปรามก็ไปจากกรณีที่มีการหลอกขายดาวรถจนกระทั่งคนที่เป็นผู้เสียหายไปแจ้งความก็ไม่รับแจ้งเลยพยายามที่จะไปปีนตึกของสำนักงานตำรวจเพื่อประท้วง
อืม อืม อืม
สุดท้ายมีอีกกลุ่มหนึ่งมาร้องเรียนที่เครือข่ายบอกว่ารีเจนซี่สั่งของแล้วไม่ได้เล่า
อืมโกงกัน
โดนหลอกกันไปสองร้อยล้าน
ครับ
พฤศจิกาสาววิศวกรมาร้องว่าโรงพยาบาลทำประวัติการรักษาปลอมทำให้เบิกประกันที่ไปเคลมไม่ได้
อืม
เจอมะเร็งแล้วไม่สามารถเคลมได้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดปสของจังหวัดนะใช้ปืนขู่หนุ่มที่ไปเที่ยวคาราโอเกะและทำร้ายร่างกายเขาก็เลยต้องเอาเรื่องจากลำปางมาร้องที่กองปราบปราม
ครับ
ต่อมาอาชีวะตีกันบังคับอมนกเขาอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากถึงขั้นต้องไปที่ตรเลยทีเดียว
อืม ครับ
เพราะไม่มีความคืบหน้าเจ้าแม่เงินกู้โดนปล่อยเงินกู้โดนหลอกปล่อยเงินกู้ซะเองมีคนที่ชัยภูมิเดินทางมาร้องเรียนว่าเธอโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกไปสองล้าน
อืม
จากการพยายามจะหาเงินกู้เพื่อมาปล่อยกู้เพื่อมาปล่อยกู้ โดนซะเอง
ครับ
น้องห้าขวบโดนนายจ้างของพ่อแท้ๆกระทำทางเพศคุณยายคุณป้ามีความสงสัยว่าคดีคืบหน้าหรือไม่อย่างไรเดินทางมาร้องเรียนเราช่วยกันตามให้ต่อมาทางคุณเปียนัทพาอาชีวะที่ถูกบังคับอมนกเขาเนี่ยไปยื่นขอคุ้มครองพยานที่กระทรวงยุติธรรมนี่คือเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเดือนธันวาลูกวัยสี่ขวบล้มในโรงเรียนแล้วเสียอย่างมีปริศนา อันนี้เป็นข่าวใหญ่มากนะผู้เสียหายแอป Shopee โดนดูดเงินเราก็รวมกลุ่มผู้เสียหายไปที่สำนักงานใหญ่ Shopee แต่เขาก็ไม่ให้เข้าพบวินมอเตอร์ไซค์ร้องเรียนถูกนายกสมาคมวินจักรยานยนต์รับจ้างเอาเงินไปแล้วไม่คืนหลอกให้ไปกู้ออมสินได้เงินมาเอาเงินให้เขาสุดท้ายตัวเองต้องใช้หนี้แทนผ่านไปหลายปีเป็นหนี้เขาเงินก็ไม่ได้ใช้กรณีที่รถชนเสียหายกันทั้งหมดแปดคันคนที่มาชนไม่เยียวยาทั้งที่คนบาดเจ็บด้วยนี่เหตุเกิดในจังหวัดนนทบุรีก็มาให้ทางเครือข่ายช่วยกันประสานงานตำรวจให้ปัจจุบันก็มีความคืบหน้าแล้วพริตตี้สาวถูกเพื่อนร่วมงานลากเข้าโรงแรมทำงานเสร็จจะกลับบ้านไปสังสรรค์อ่ะเดี๋ยวอาสาไปส่งไปส่งยังไงไม่รู้สุดท้ายแวะเข้าโรงแรมม่านรูดเฉยเลยหมอนวดโอนเงินผิดบัญชีหมอนวดจริงๆไม่เกี่ยวด้วยแล้วนะครับลูกค้าเคยมาใช้บริการวันดีคืนดีลูกค้าบอกเฮ้ยฉันโอนเงินใครใครไม่รู้ เก้าหมื่น สงสัยว่าโอนให้เธอก็เลยมาด่าหมอนวดมีการทำร้ายร่างกายมีการทำให้เสียทรัพย์คือทำโทรศัพท์เขาพังด้วยนะและสุดท้ายถูกอุ้มทำร้ายร่างกายที่ตลาดคลองเตยอันนี้เป็นกลุ่มของคนที่ดูแลตลาดขัดแย้งกันเองก็ยังมาวิ่งหาสื่อนะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ธรรมดากันทั้งคู่นี่แหละครับในรอบปี หกห้า ทั้งหมด ห้าสิบสี่ เรื่องที่เราทำมาใน ห้าสิบสี่ เรื่องมันก็จะมีเรื่องเด็ดๆอยู่ผมเลือกมาสักประมาณ สี่ อัน สี่ อัน Forex สาม ดี มันเด็ดยังไงบ้างมันยากยังไงบ้างต้องถามคุณเปียนัทหน่อย
ครับ
แชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี คืออะไรและมีวิธีการตามเงินยังไงบ้างตอนนั้น
ตอนนี้จริงๆแล้วผู้เสียหายก็ยังไม่ได้เงินนะ คดีก็ยังอยู่ในชั้นศาลกันอยู่นะครับ ซึ่งอายัดไว้เนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนความเสียหายนะ
ผู้ต้องหาลอยนวลอยู่นานไหม
ก็จริงๆ
ก็ ล่าสุดเพิ่งประกันออกมา
ก็หลายคนนะมีหลายภาคส่วนนะ
เดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวกลับไปเล่นหนังด้วยพิงกี้สาวิกาเพราะว่าไม่มีไม่มีเงื่อนไขติดกำไร
อืม
อี เอ็ม
มันก็มีหลายภาคส่วนในส่วนของผู้ต้องหานะ
แล้วบทสรุปอ่ะ Forex จะจบไหมเนี่ย
ก็ไม่จบไปปีนี้ปีหน้าหรอกครับ น่าจะลากไปอีกสองปีสามปี
หรือสิบปี
อืม
นานไปไหม
นานไปนานไป
เรื่องไอ้ที่เด่นต่อมาเรื่อง Mountain D คืบหน้าล่าสุดยังไงบ้าง
ก็มีการส่งฟ้องนะครับ ส่งฟ้องศาล แล้วก็ทางผู้เสียหายก็ยื่นคำร้องเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับทางอัยการ แล้วก็น่าจะสืบพยานในปีหน้านะครับ
เจ้าของผับจ่ายเงินเพิ่มไหม
ก็ปัจจุบันก็ยังไม่มีการจ่ายนะ ก็ได้มาคนละประมาณแสนถึงแสนห้านะครับ
มีเขาไปบอกเงี้ยอยู่ศาลแล้วเขาบอกว่าไม่คุยแล้วครับ
ก็ไม่คุยแล้วก็คงจะแถลงศาลรับสารภาพบางข้อหา
ไม่คุยแล้วครับ
แล้วก็สู้บางข้อหา
รู้สึกยังไงบ้างที่เข้ามาทำคดีนี้เรื่อยๆแล้วก็มีคนเจ็บเสียชีวิตเพิ่มตลอดเลย
อืม
ตั้งแต่เกิดเหตุมีความรู้สึกยังไงบ้างไหม
ก็เห็นใจนะครับ ก็เห็นใจทางทางครอบครัวของของผู้เสียหาย ก็อยากจะช่วยให้เต็มที่นะครับก็ทนายก็ก็คือก็ทำกันเต็มที่อยู่แล้วครับ
ผมเห็น เห็นบางคนนี่คือโหถ้าถ้าอยู่นี่ก็เหมือนตายทั้งเป็นน่ะ
ครับ
พันเป็นมัมมี่เลยอ่ะเพราะ
อืมคือแผลแผลไฟไหม้รักษายาก
คือแผลไฟไหม้อ่ะ แล้วก็เรื่องที่เด่นๆต่อมาก็คือเรื่องน้องเจ้าขาน้องพีพี มันสะท้อนอะไรบ้างเรื่องนี้
อืมก็เป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวนะ
อืม
บางทีเนี่ยมันก็เด็กตัวเล็กๆมันก็ไว้ใจใครไม่ได้นะพ่อแม่แยกทางกันแม่ไปมีผัวใหม่
อืม
ก็ไม่ใช่ว่าผัวใหม่เขาจะรักลูกของคุณนะครับก็ต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะความรุนแรงในครอบครัวมันเกิดได้กับทุกครอบครัวอยู่แล้ว
แต่ประเด็นก็คือพอมันเกิดเรื่องขึ้นแล้วเนี่ยมีการแจ้งไปที่เจ้าที่ตำรวจแล้ว ถ้าตำรวจช่วยให้พมมาดูหรือตำรวจดูเพิ่มอีกหน่อย
ครับ
มันก็จะดีกว่านี้
เป็นเรื่องความใส่ใจด้วยนะในเรื่องของการทำคดี
ใช่ครับ ในคดีนี้ผู้เสียหายได้รับความยุติธรรมยังไงบ้างไหมครับ ก็น้องพีพีเนี่ยเสียชีวิตนะ
อืมคนตายไปแล้วมันก็เอากลับคืนไม่ได้ครับ
ส่วนน้อง
ความยุติธรรมมันก็นะมันก็ได้แค่
ส่วนน้องเจ้าขาก็ยังติดเตียงอยู่
ครับ
พ่อเลี้ยงกับแม่แท้ๆเป็นผู้ต้องหาในคดี
ครับ
ธนาคารออมสินประกาศขายบ้านผิดหลังเข้ามารื้อของจบลงได้ดียังไงบ้าง คือคุณคิดว่าธนาคารออมสินทำไมเป็นคนสนใจเยอะวะ
อืมมันเป็นเรื่องที่มันอาจจะเกิดกับใครก็ได้หรือเปล่า
หรอเป็นธนาคารยึดบ้านผิดหลังนี่ไม่ค่อยเจอไหม
วันวันดีคืนดี
ยึดไม่ว่าไม่แม่งรื้อหมด
อืม
เอาเป็นว่ามีเรื่องกับธนาคารก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ที่จะสามารถเอาผิดได้ นี่ถ้าไม่ใช่ทางเครือข่ายเราเข้าไปทำเราก็ยังไม่เห็นภาพเลยว่าธนาคารจะยอมรับผิดชอบยังไงบ้าง
อืม
เรื่องเด็ดปี หกห้า ของเราในปีปีนี้เฉลี่ยเราทำไปทั้งหมด ห้าสิบสี่ เรื่องสัปดาห์ละเรื่องกว่า
นี่ นี่ยังไม่นับที่ทนายรณรงค์ไปนั่งเป็นที่ปรึกษาตามรายการต่างๆนะบางทีอาจจะตกหล่นไปเยอะเพราะว่าปีหนึ่งก็หลายเรื่องมากนะครับ
ๆเยอะ คือถ้านับกันจริงๆแล้วอ่ะถ้านับที่เราให้คำปรึกษาที่ออฟฟิศนับที่ไปตามรายการทอล์กรายการอะไรเนี่ย
อืม
ที่เราแนะนำช่วยคำปรึกษาเขาเนี่ยอันนี้ไม่อยากเอามาเขียนเดี๋ยวมันจะดูแบบโอเวอร์ไป
อืม โอเวอร์
คือถ้านับกันจริงๆเนี่ยเป็นหมื่นๆเรื่องอ่ะเป็นหมื่นๆเรื่องอ่ะไม่ได้น้อย
อืม จากประวัติหนึ่งก็เป็นร้อยสายแล้วให้คำปรึกษาที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายซึ่งเดี๋ยวนี้ผมบอกเลยว่าน้อยมากนะครับที่จะมีทนายที่ไม่
ใช่ครับ
ไม่คิดค่าปรึกษา เพราะว่าเขารันวงการกันอยู่ก็คิดค่าปรึกษาทั้งนั้นละช่วงนี้
อืม ผมไปเจออันนึงว่าค่าค่าที่ปรึกษาการตลาด
<laughs> ฮะ อืม
เดือนละสี่แสน
อืม
เชี่ยเยอะกว่ากูอีก
ครับ แล้วก็เรารันเครือข่ายกันได้เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีนายทุนสนับสนุนนะ
<laughs> ครับ
ไม่มีบริษัทเอกชนเข้ามาดูไม่ได้เปิดมูลนิธิไม่ได้เปิดรับบริจาคด้วยนะ
ไอ้พวกบอกเปิดมูลนิธิอยากเปิดมูลนิธินั่นผมบอกโอ้มึงไม่เปิดมึงก็ทำได้มึงดูกูดิเครือข่ายทำมาปีเนี่ยกำลังเข้าสู่ปีที่แปดนะ
อืม ครับ
เครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเข้าสู่ปีที่แปด
รายได้เท่าไหร่บอกไปรายได้เครือข่ายเนี่ย
ไม่มีไอ้ขายเสื้อได้สองตัวมาหกพัน
ถูก หกพันต้นทุนพันห้า เท่ากับว่ากำไรสามพัน
เอาอะไรสามพันเอามาทำงานกันทั้งปีโอเคถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนพวกเรานะครับซื้อเสื้อเราเยอะๆนะ
เออ เออ
สามพัน บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า ทักไปที่แฟนเพจทนายคู่ใจหรือทาง
อืม
TikTok หรือทางไหนก็ได้
ครับ
ว่าขอซื้อหน่อยอยากสนับสนุนพวกเรา
ควักเนื้อกันล้วนๆนะทุกวันนี้
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับก็ขออวยพรให้ปี หกหก ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ
<laughs> อืม
ความทุกข์ไม่มีความเจ็บไข้ไม่มีเงินทองไหลมาเทมาพวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ